ค่ะ หอมเลิศหรู หอมเลิศหรู หอมสุภาพ หอมนิ่มนวลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากลอนดอนนะคะ วันนี้แอลจะมารีวิวนะคะ น้ำหอม ลังโคมนะคะ ของฝรั่งเศสนะคะ La vie est belle นะคะ ก็ เป็นน้ำหอมขวดนี้ 30 มิลลิลิตรนะคะ กลิ่นหอมรันจวนใจนะคะ ด้วยกลิ่นหอมของ ลูกแพรและก็ blackcurrant นะคะ ซึ่งเป็นกลิ่นหอมที่หวาน หวานสวีทนะคะ ที่สำคัญ แล้วก็มีดอกไม้3ชนิดด้วยกันนะคะ มีทั้งดอก กลิ่นหอมของดอกมะลิ ดอกส้ม และก็ดอกไอริสนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆนะคะ <laughs> สาวๆ หรือว่าไม่สาว นะ วัยแอนก็ใช้ได้นะคะ กลิ่นสุภาพนะคะ กลิ่นสุภาพ แล้วก็กลิ่นหอม คือ ค่ะ น้ำหอมชนิดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากความสุขนะคะ ความเป็นอิสระและความสง่างามนะคะ สำหรับหญิงๆค่ะ ค่ะ น้ำหอมนี้ก็เปิดตัวขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2012 นะคะ และก็พ.ศ. 2555 นะคะ พ.ศ. ของไทยเนาะ ค่ะ ก็โดยการ ออกแบบกลิ่นของสามนักปรุงน้ำหอม ผู้มีชื่อเสียงที่ฝรั่งเศสนะคะ แต่ยายแอมไม่ได้เอ่ยชื่อ เดี๋ยวกลัวพูดชื่อเขาไม่ถูกนะคะ เพราะว่า <laughs> อย่างที่รู้ค่ะ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็เลย ไม่ได้บอกค่ะ ฉีดได้เบาๆมือนะคะ กลิ่นจะหอมมากนะ ก็ฉีดเอาไว้แล้วประมาณ เปิดให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ ก็จะ ค่ะ เวลาไปทำงานออกไปข้างนอกนะคะ ฉีด นิดนึง สเปรย์หนึ่ง <laughs> อย่าฉีดแรงนะคะ ฉีดเบามือนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันหอมมาก นะคะ เขาจะอยู่ติดทนได้ประมาณ ติดทนนานถึง 8 ชั่วโมงใช่นะคะ สำหรับดิฉันเองเวลา ออกไปข้างนอกก็ฉีด ไม่ได้ฉีดใส่ตัวนะ ใส่เสื้อโค้ทนะคะ นั่นแหละ อีกอาทิตย์หนึ่งกลิ่นก็ยังอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะจางไปเป็นกลิ่นอื่น มันไม่เป็นกลิ่นท็อปนำมาเหมือน เราฉีดครั้งแรกๆเนาะ เวลาเราฉีดน้ำหอม นานไปเนี่ย มันจะเป็นนาทีนะ 10 นาที 15 นาทีกลิ่นมันก็จะเปลี่ยนไป drop ลงไปเป็นกลิ่นอื่นนะคะ ที่เขาผสมมานะ เช่น มันจะมีกลิ่นดอกส้ม กลิ่นดอกมะลินะคะ กลิ่นหอมของดอกมะลิ แล้วก็ดอกไอริสด้วยนะคะ ขวดนี้เนี่ย 30 มิลลิลิตรค่ะ ก็ได้มาจากลูกสาวให้เป็นของขวัญนะคะ ก็ Yai L ก็ใช้น้ำหอมบ้าง แต่ไม่บ่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ไปทำงาน <laughs> ก็เลยไม่ค่อยเปลืองค่ะ ค่ะ ด้วยส่วนผสม ที่ลงตัวนะคะ ของ Black Currant และก็ลูกแพรนะคะ แล้วก็ผสมด้วย กลิ่นหอมของดอกไม้ถึง 3 ชนิดนะคะ ก็จะทำให้ น้ำหอม ชนิดนี้นะคะ หอมหวานรันจวน <laughs> สำหรับผู้หญิงนะคะ ใช้ มั่นใจได้ว่าฉีดเวลาค่ำคืน จะทำให้ผ่อนคลายนะคะ ด้วยกลิ่นหอม ที่ สัมผัสได้นะคะ มั่นใจว่าให้ความสุขค่ะ ให้ความสุขในการหอมสำหรับคนชอบน้ำหอมนะคะ เดี๋ยวก็มาแนะนำนะคะ มันมี 3 ขนาด เอ้ย มี 4 ขนาดให้เลือกเลยนะคะ ขนาดนี้ 30 มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็จะมี 30 มิลลิลิตร 50 มิลลิลิตร แล้วก็นะ 75 มิลลิลิตร แล้วก็100 มิลลิลิตรนะคะ ขวดใหญ่ อันนี้เป็นขวด 30 มิลลิลิตร ก็ ขวดนี้ก็ใช้ได้นานค่ะ เพราะว่า Yai L ใช้น้ำหอมไม่เปลืองนะ ไม่ได้ฉีดทุกวันเนาะ ค่ะ น้ำหอมชนิดนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ ทำงานออฟฟิศด้วยนะคะ หรือจะออกไปข้างนอกนะคะ ฉีดออกไปข้างนอกก็ได้ แต่ว่า ไม่เหมาะสำหรับคนที่ทำงานและมีเหงื่อนะคะ <laughs> ทำงานและมีเหงื่อหมายความว่า ถ้าสมมติว่าเราทำงานแล้วเหงื่อออกเยอะๆ ไม่สมควรฉีดน้ำหอมชนิดนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้กลิ่นผสมกันนะคะ และมันก็จะไม่ได้กลิ่นที่เราต้องการค่ะ จะเป็นกลิ่นสำหรับพักผ่อนเย็นๆ ตอนเย็นๆนะคะ ฉีดได้ผ่อนคลายนะคะ หอมผ่อนคลาย แล้วก็เวลาออกไปข้างนอกนะคะ หรือว่าไปทำงานอย่างเงี้ยฉีดได้ค่ะ ค่ะ เวลาเราฉีด 15 นาทีแรกนี้ ยังหอม สดชื่น รันจวนใจอยู่นะคะ หอมกลิ่น ของ Black Currant นะคะ แล้วก็ลูกแพรนำมานะคะ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้รวมนะคะ ดอกมะลิ ดอกไอริส แล้วก็ ดอกส้มค่ะนะคะ3อย่างนะคะ <laughs> กลิ่นเขาจะมาแบบนี้ยังหอมบรรจนใจอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเรา ปล่อยทิ้งไว้นานๆกลิ่นเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ drop ลงเป็นกลิ่น ค่ะหลังจากที่เราทิ้งไว้นานๆนะคะพอฉีดไปสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนาะกลิ่นมันก็จะออกมาเป็นกลิ่น แพสซูรี่กลิ่นวานิลานะคะแล้วก็กลิ่น ถั่ว นะคะ ค่ะเป็นกลิ่นที่แอลชอบมากนะคะ ชอบในความหอมนะคะ ชอบในความหอมผ่อนคลายนะคะเมื่อตอนอาบน้ำเสร็จใหม่ๆก็ ฉีดสักเล็กน้อยนะคะก่อนนอนก็จะหอมสดชื่นนะคะ <laughs> ทำให้หลับสบายค่ะนะคะ เป็นอะไรที่ไม่ค่อยถนัดนะคะรีวิวน้ำหอมเนี่ยก็ยังไม่เคยทำนะคะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ <laughs> เจอกันคลิปใหม่สวัสดีค่ะ